สยามโนวาส ผู้คิดค้นและพัฒนานวัตกรรมการเกษตรระดับโลก สยามโนวาส พัฒนาการจากหน่วยวิจัยภูมิคุ้มกันวิทยาและระบบสืบพันธุ์คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ทำงานวิจัยร่วมกับเกษตรกร จึงรับรู้ถึงปัญหาความทุกข์ยากและความต้องการจากเกษตรกรเสมอมา จึงกลายมาเป็นโจทย์ใหญ่ของสยามโนวาส ที่คิดค้นนวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรทั้งไทยและต่างชาติ กว่า 15 ปีแห่งการไม่หยุดพัฒนา วันนี้ สยามโนวาสได้คิดค้นนวัตกรรมที่ทำให้เกษตรกร คัดเพศวัวได้แห่งแรกของประเทศไทย สามารถผลิตโปรตีนที่จำเพาะต่ออสุจิเพศผู้ และทำให้อสุจิเพศผู้ไม่สามารถปฏิสนธิได้ ทำให้ได้น้ำเชื้อคัดเพศที่ได้ให้อัตราการเกิดลูกเพศเมียสูงขึ้นมากกว่า 70% เป็นเจ้าเดียวในไทยที่ได้รับสิทธิบัตรในกระบวนการคัดเพศสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ในปีพุทธศักราช 2550 และได้ขึ้นบัญชีนวัตกรรมเป็นเจ้าแรกของไทย โดยสยามโนวาสสามารถผลิตน้ำเชื้อโคนม คัดเพศแช่แข็งที่ได้ผลสำเร็จของการติดเพศเมียดีเยี่ยม คือ 75-80% สูงกว่าน้ำเชื้อปกติที่ได้ผลสำเร็จ 50% ผสมได้ทั้งวัวนางและวัวสาว ในราคาที่เกษตรกรทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ ถูกกว่าท้องตลาด แต่ให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมากกว่าถึง 6 เท่า นอกจากผลิตและจำหน่ายน้ำเชื้อโคคัดเพศแล้ว ยังมีศูนย์ผลิตน้ำเชื้อสยามโนวาส ที่ได้มาตรฐานของกรมปศุสัตว์ ให้บริการผลิตน้ำเชื้อคัดเพศจากพ่อวัวสายพันธุ์ดีของผู้เลี้ยงโคเอง
เกษตรกรทั่วไปเข้าถึงได้เพราะราคาไม่แพงครับ แล้วก็การผสมติดก็เหมือนน้ำเชื้อปกติทั่วไปเลยครับ
เปลี่ยนชีวิตเราไหมพี่
เปลี่ยนครับ เดี๋ยวเป็นเสี่ยแล้วครับ
การันตีคุณภาพด้วยรางวัลต่างๆมากมายทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลระดับโลกอย่าง Grand Prize Seoul International Invention Fair 2016 รางวัล 2016 AABI Torch Award for Technology Transfer จากสมาคม Asian Association of Business Incubation AABI ณ มหานครเซี่ยงไฮ้ และรางวัลจากสถาบันนวัตกรรมในไทยอีกมากมาย อาทิ ไทยบิสป้า NSP Innovation Award และ STEP เราภูมิใจและดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรโคนมและโคเนื้อทั่วไทยกว่า 20,000 ราย สามารถลืมตาอ้าปากได้ ทั้งในแง่เศรษฐกิจและสังคม และเรายังก้าวต่อเนื่อง ด้วยการไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรม เพื่อยกระดับวงการเกษตรกรรม วิจัยและพัฒนา สร้างนวัตกรรมเพื่อเกษตรกรทั่วโลก สยามโนวาส นวัตกรรมเพื่อเกษตรกร